อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ kaling วันนี้อยู่การเปิดแพ็คตามล่า BigTime และ Showtime ลาลิก้าสเปน EP 2 นะครับใครที่ยังไม่ได้ไปดู EP 1 ก็สามารถไปรับชมกันได้ วันนี้ก็มาเปิดตามล่าเช่นเคยนะก่อนอื่นก่อนใดเลยนะครับขอขอบคุณนะครับเสี่ยวังนะที่ส่งมาให้เปิดนะครับคือเสี่ยเขาแม่งใจกับผมมากคือเสี่ยเขาบอกว่า อยากเปิดตอนไหนก็เปิดเลยทำเหมือนไอดีตัวเองเสี่ยทำงานก่อนขอเป้ตัวเดียว <laughs> ผมก็บอกเอ้าถ้าสมมุติว่าเป้มันออกลึกละเสี่ยจะให้ไปต่อไหมเสี่ยบอกว่าเอาที่มันคุ้มๆอ่ะเอาที่มันคุ้มๆอ่ะ ผมก็เลยว่า จัดไปแล้วผมบอกว่าเสี่ยไม่รอเปิดพร้อมผมหรอกเสี่ยบอกเปิดเลยไม่ต้องห่วงเสี่ยไว้ใจเอง ความไว้ใจได้วางมาถึงมือเราแล้ว เราเคยทำให้ผิดหวังไหมถามคนดูหน่อย พิมพ์มาหน่อยพี่เคยทำให้ผิดหวังไหมแค่นั้นแหละเฮ้ยทำไมไม่ได้ยินเสียงเกมอ่ะ เอ้า ทำไมไม่ได้ยินเสียงเกมอ่ะ เดี๋ยวผิดหวัง เอ้า เป็นเพราะอะไรวะ แป๊บหนึ่งขอเดี๋ยวตัดไปตอนแก้ปัญหาก่อนเอ้า เสียงเกมกูเป็นไรอ่ะทำไมไม่ได้ยินอ่ะ มันไม่ได้ยินเสียงพูนไหมแบบมันไม่จ้าบอ่ะมาแล้ว มาแล้ว มาครั้งแรกเลย900ทองแรกแบบไม่ลำ ลั่นไป เอ็มปั๊บเป้ครับ กูปวดตาเลยว่ะกูเห็นอย่างเงี้ยกูปวดตาเลยแสงสีเทาเนี่ย กูปวดตาว่ะ โอ้ย ล้างตู้น้องไม่ได้ล้างตู้ครับไม่ได้รับเหมาล้างตู้ครับ กระตุกครับใช่หรอกระตุกหรอ น่าจะเป็นที่เน็ตมั้ง เหมือนฝนจะตกด้วยไง ตัวแรกมาเปิดหัวมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โอ้บาซ่ากลุ่ม ไปเปิดต่อ เหมาหน่อยพี่มันไม่เหมาน้องรอดูแสงสีดำไลน์นี้มีแสงสีดำให้เห็นเขาเรียกว่าหลังคาดำ หลังคาดำ จับวู้โอ้โห โอ้โห เฮ้ย โค กระตุกจริงพี่ใช่หรอ มันกระตุกเหรอวะ คนดูอันนี้กระตุกไหมถามจริง เอาจริงเอาจริง กระตุกปะ ไม่ เอา กระตุกมาก เอาไอ้มีคนบอกกระตุกบางคนบอกไม่กระตุก เป็นที่เน็ตพี่หรือว่าเป็นที่เน็ตพวกพี่เพื่อนๆพี่ๆวะค้างแล้วเอ้าจริงจัง ได้เห็นปกติปะตุกนิดๆเอ้า แต่ผมปกติเลยนะปกติถ้าสมมุติว่าผมแหลกอ่ะมันก็จะแหลกนะ ไม่ตุกนะปกติ เอ้า เซิร์ฟเวอร์มีปัญหาแล้ว <coughs> เอาใหม่ รอบนี้แหละแสงสีดำน้อง เอปาเป้มันเบอร์9ใช่ปะ เบอร์9ก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 เอ็มบาเป้ครับ คิงท้อว่ะ ลามีนปะเนี่ย กูอยากได้เบอร์9กูไม่ได้อยากได้เบอร์19เพื่อน love กูรู้แหละว่ากูเป็นเด็กบาซ่านะมึงก็เลยเอาตัวบาซ่ามา ฮะ รู้แหละ รู้แหละว่ะ แล้วดูดิไม่งน้องบ่าวพี่รู้อยู่ว่าชอบ พี่รู้แหละว่าเราชอบเราก็พี่ก็รักเองแหละน้องบ่าวแต่ว่าบ่าวยังไม่มาร่างเฟี้ยวไง พี่เลยไม่ได้ชอบ มา มันต้องมีคาทงคาถาแล้วว่ะ ทุงทุงทุง ซาฮูล่า จัดไป คิริยันเอ็มปัปเป้เล่นเกมนี้แม่งโคตรเจ็บคอไอ้เหี้ย โอ้โห กูพอละ กูพอมึงกับมึงแล้วเนี่ยกูไม่ไหวกับมึงละโค มึงจะขนาดไหนกันเชียววะมา กูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้ว กูแบบอาการไม่ออกแล้ว เอาพลังพี่ไปมา ขอส่งมอบพลังจานยีน มาให้ kaling หน่อยไป มา ราชา แสกกลางโคนามิ จานยีน New Player X1 จงสถิตอยู่กับ kalingk2 ด้วยเถิด จุนบิโกช่วยลูกด้วย ไป ไป สงสัยพลังจานยีนจะหมดกับจานยีนแล้ว ส่งมาไม่ถึง ยังไม่ถึงว่ะ ถึงแค่ไฮไลท์ก่อน หนัก กูท้อ กูท้อ เดี๋ยวลองทำเหมือนจานยีนอยู่เมื่อวานเห็นจานยีนลุกขึ้นยืน เราต้องลุกขึ้นยืนตาม คาถา มันต้องมาอย่างนี้สิวะ ลบประวัติหน่อยแพ็คบาซ่าทีไรกูเหมาตลอด มาดิไอโคเพื่อน love จัดไป ยืนเลยยืนรอ กูจะยืนกูจะนั่งกูจะนอนโคบอก <laughs> ไม่ช่วยอะไรแล้วอ่ะ กูท้อแล้ว ไปรีบเปิดรีบออกมาไป มือทองมือทองก็ไม่ช่วยอะไรละ กูลั่นอย่างเดียวตอนเนี้ย ไป <laughs> ขอให้เหตุการณ์นี้อย่าเกิดขึ้นกับกู กูท้อละกูไปละกูไม่มีแพร่มอะไรละ ไป เบดี้ไอเชี่ย กูต้องดีใจไหมกูถาม กูต้องดีใจไหม กูถาม เผลอๆกูได้ใส่สดให้พี่เขาด้วยน่ะกูดูทรงละ โอ้โหโค โอ้โห คิงไม่ลำแล้วนะ โคคิงไม่ลำแล้วนะคิงไม่ไหวละ เฮ้ย โค โอ้โห มึงจะให้เห็นแสงสีดำให้ได้เลยโค กูกดไปละประวัติกูไม่เคยดีกับแพ็คบาซ่าเลยกูบอกแล้ว ที่กูไม่ค่อยอยากเปิดแพ็คบาซ่าก็อย่างนี้แหละ เหมือนมันรู้ อ่ะ มา ขอดีๆ ทีนี้แหละจบสีดำไป อ่ะเดี๋ยวเอาเป็นไฮไลท์นะไม่รู้กันแค่400-500 คนนะ วิธีการกด แสงสีดำแพ็คนี้น้องๆรอชมสูตรมันต้องมี1 2แล้วพูดคำนี้ครับแพ็คบาซ่าอิตาบาซ่าอิตากาลุนยา ไม่เป็นยังไงวะน้องมันเป็นยังไงแสงสีดำเป็นยังไงล่ะกูบอกแล้วแม่งสูตรมันติดสูตรมันติดว่ะ เฮ้ยคอมเมนต์บอกสูตรว่ะสูตรว่ะสูตรว่ะเอาเรื่อง ไง มันต้องมีอยู่แล้วครับน้องครับบอกแล้วครับพี่เด็กบาซ่าโดยแท้ ครับคุ้มก็ได้พี่จะรู้ น้องดู อิตาบาซาอิตากาลุนยาโอ้เป็นปะเป้มาลุ้นลุ้นลุ้นตัวต่อไปตัวอะไร เฮ้ย เฮ้ยเวอร์เอ้ย อูลาฟินยาโอ้โห โอ้โหน้อง เชี่ย อีกตัวป่ะ มีอีกตัวป่ะ หลอกไอ้พวกดูไฮไลท์ไม่รู้นี่ครับตามจริงกู เหลือ7ตัวน้อง กูเศร้าอ่ะ แพ็กบาซ่าทีไรกูไม่เคยดวงดีเลยแม่ง ไม่ว่าจะเป็นอีเนต้าซัวเรส MSN กูเหมาตลอดเลย เหมือนมันรู้ว่ากูชอบบาซ่า รู้เลยว่ารักกับบาซ่าแต่บาซ่าทำให้ไม่มีกินแล้วเนี่ย กูใช้หมดด้วยแล้วเสียไว้ใจด้วย เสียบอกคิงน้องรักใช้เป็นนะ ใช้ให้มันคุ้มที่สุด ผมบอกแล้วครับเสียว่าผมไม่เคยทำให้เสียผิดหวัง ขอบคุณมากเสียที่ไว้ใจ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม ไม่เงยกูท้อว่ะ